กลับมาพูดคุยกันต่อในเจาะประเด็นนะครับคุณผู้ชมครับยังคงอยู่กับท่านผู้อำนวยการเขตลาดพร้าวนะครับท่านสุทินวิไกรกิจนะครับในช่วงนี้ไปดูโครงการต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับก่อนที่จะไปดูเรื่องราวของผู้สนับสนุนในการจัดโครงการนี้นะครับท่านผู้อำนวยการครับโครงการในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในพื้นที่ของสำนักงานเขตลาดพร้าวครับ
ครับ ในพื้นที่ 25 ไร่ที่ของคุณเจริญและคุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดีนะครับหรือเป็นของบริษัทสยามประชาคารจำกัดนี่เองนะครับ
ครับ
เมื่อ ที่เราได้กล่าวเมื่อสักครู่ไปแล้วว่าได้มีการปลูกต้นทานตะวัน ซึ่งต่อไปจะเข้าหน้าฝนละเพราะฉะนั้นต้นตะวันเนี่ยจะ
ครับ
บานได้ไม่สวยงามหรืออาจจะไม่
เรือจะตายไปแล้ว
นะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
ต้นทานตะวันนะครับที่ตามโครงการเนี่ยนะครับตามโครงการ มนต์รักทุ่งทานตะวันเนี่ย ก็จะร่วงโรยนะครับประมาณ สิ้นเดือนนี้
อืม
นะครับร่วงโรยไปแล้วเราก็จะ ได้เก็บดอกมันนะครับทั้งหมดเนี่ยนะเพื่อไปเอาเมล็ดของมันนะครับออกมาแล้วก็ มาตากแห้ง แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับประชาชนอีกก็ใครสนใจทางสำนักเขตก็จะแจกให้ประชาชนไปปลูกที่บ้านนะครับเล็กๆน้อยๆเพื่อความสวยงามนะครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็จะพลิกผืนดินตรงนี้ปลูกปอเทืองต้นปอเทือง
ครับ
นะซึ่งเป็นดอกสีเหลือง
อืม
ซึ่งเป็นดอกที่สวยงามถ้าในจำนวน10 ไร่เนี่ยจะขึ้น เต็มบานสะพรั่งเต็มที่เนี่ยจะเห็นเหลืองอร่ามอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ และปอเทืองตรงนี้นะครับก็พอปลูกไปแล้วเนี่ยนะครับ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นปุ๋ย เป็นการปรับพื้นดินให้เป็นดินร่วนขึ้นมา
ครับ
ในการที่จะเราไปปลูกอะไรต่อไปนะหลังจากนี้เพราะฉะนั้น
อืม ครับ
หลังจากนี้นะครับก็จะ ต้นทานตะวันเมื่อร่วงโรยไปแล้วก็จะมีการปลูกปอเทือง
ครับ
นะปอเทืองเสร็จแล้วก็มาคิดกันต่อว่าจะปลูกต้นอะไรเพื่อให้เกิดความสวยงามอยู่ตลอดทั้งปีนะครับ
ครับ เรียกว่าเป็นการวางแผนมาอย่างดีเป็นการรักษาสภาพดินเอาไว้ด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับนอกจากกิจกรรมโครงการที่จะปลูกต้นไม้ลักษณะนี้แล้วเห็นบอกมีการปลูกข้าวด้วย
ครับครั้งที่แล้วนะครับก็มีการปลูก ข้าวนะครับซึ่งมีนาข้าวตรงนั้นอยู่ประมาณเราจัดไว้ประมาณ1ไร่อยู่ใกล้กันนะครับกับ ศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์นะครับในช่วงแรกเนี่ยเราได้ปลูกไปแล้วเป็นนาหวานนะครับโดยท่านเลขานุการผู้ว่าการกรุงเทพมหานครนะครับท่านสัญญาจันทรัตน์
ครับ
ได้ไปร่วมในพิธีเปิดและก็ ประมาณสัก 4-5 เดือนนะครับมันก็ได้ออกรวงมาเรียบร้อยและเก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยแล้วด้วยทำพิธีกันของ โดยใช้ให้ผู้ที่มาให้ความรู้ในวันนั้นก็คือกรมการข้าวกระทรวงเกษตร นะและสหกรณ์เนี่ยมาให้ความรู้ในการเก็บเกี่ยวแล้วก็ต้องใช้ประเพณีการเก็บเกี่ยวอย่างไรบ้างร้องรำทำเพลงอะไรบ้างนะครับให้เป็นไปตามที่เขาเคยจัดไว้ต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
อืม ครับ
นะครับแล้วต่อไปเนี่ยนะครับ นาข้าวแห่งนี้อีกหนึ่งไร่เนี่ยเราก็จะมีการปลูกนาดำ นะปลูกข้าวนาดำ
ครับ
นะเป็นนาดำในเดือนพฤษภาคือเดือนหน้าเนี่ยจะมีการเพาะชำพันธุ์กล้านะครับเพาะชำพันธุ์กล้าเป็นพันธุ์ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับซึ่งได้ความกรุณาอนุเคราะห์จากกรมพัฒนาที่ดินนะครับ แล้วก็ เมื่อเราเพาะกล้าเรียบร้อยนะครับประมาณเดือนมิถุนายน
ครับ
2558 นี้ก็จะมีการดำนาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับ แล้วก็เรากล่าวว่าให้มีการเก็บเกี่ยวได้ในช่วงที่วันแม่พอดีนะครับ 12 สิงหาพยายามเก็บเกี่ยวให้ได้ในช่วงนั้นก็จะจัดงานอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืม
นะครับของเขตลาดพร้าวแล้วจะเห็นว่า ก็ จะเห็นว่าทั้งนาข้าวทั้งไรหรือว่าดอกทานตะวันนี่สามารถขึ้นได้ในใจกลางเมืองกรุงเทพนะครับบางทีว่าบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึง
ครับ
น่าจะเกิดขึ้นในต่างจังหวัดนะครับทีนี้ว่าเราปรับพื้นที่ดูแล้วเนี่ย ผู้ที่มีความรู้ด้านการเกษตรก็บอกตรงนี้เป็นดินที่ดีด้วยและสามารถที่จะปลูกต้นไม้ได้ดีด้วยก็ได้เกิดกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมาครับ
ครับ ครับก็คือว่าณพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยนะครับบริเวณด้านหลังโรงเรียนสตรีวิทยา2ริมถนนประเสริฐมนูกิจ
ครับผม
เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมกับการที่จะไปปลูกต้นไม้ต่างๆนานาหรือว่าปลูกข้าวเองก็สามารถที่จะขึ้นได้
ได้ครับ
ไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดหรือว่าชานเมืองแล้ว
ครับผม ครับ
ปลูกได้กิจกรรมการปลูกนี่เราจะเปิดให้กับพี่น้องประชาชนหรือว่าใครที่สนใจเข้าไปเรียนรู้ไปชมได้ไหมครับ
ครับในการปลูกต่างๆนะครับหรืออะไรเราจะใช้หลักการมีส่วนร่วมเช่นกันนะครับอย่างก็เป็นนโยบายของท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรเช่นกัน
ครับ
การดำเนินการในทุกๆเรื่องอยากให้มีท่านต้องการให้มีส่วนร่วมถ้าเราไปทำเองฝ่ายเดียวราชการเนี่ย มันดูแล้วก็เหมือนกับว่า มันไม่มีกระจาย ในเรื่องความคิดต่างๆนะครับเราก็ขอความอนุเคราะห์นะครับหรือว่าขอให้
ครับ
นักเรียนนักศึกษานะครับทั้งชุมชนซึ่งเรามีอยู่35ชุมชน
ครับ
นะครับแล้วก็ภาค เอกชนด้วยมาร่วมกันในทุกครั้งเนี่ยในการปลูกในการต่างๆเนี่ยนะครับเราให้ ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในการปลูกอย่างน้อยเขาภูมิใจว่า ดอกที่เกิดขึ้นมาผลผลิตที่เกิดขึ้นมาได้เพราะเขามีส่วนอยู่ตรงในนี้ด้วย
ครับ
ของทุกคนของชาวเขตลาดพร้าวเรานะครับ
อืม ครับก็คือจะมีการประชาสัมพันธ์แล้วก็จะมาร่วมมือกันทำกิจกรรมในครั้งนี้ไม่ได้เพียงทำเพียงคนเดียวนะครับ
ครับผม ครับ
พูดถึงตรงนี้แล้วต่อไปเลยต่อเนื่องกันไปมนต์รักทุ่งทานตะวันที่จัดขึ้นอยู่ในขณะนี้หน่วยงานใดที่ร่วมมือในครั้งนี้บ้างครับ
ครับมนต์รักทุ่งทานตะวันนะครับแล้วก็ ทั้งโครงการทุ่งทานตะวันเฉลิมพระเกียรติด้วยทั้งสอง กิจกรรมที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับเราได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจาก
ครับ
บริษัท Smile Music and Media จำกัด นะครับซึ่งที่ปรึกษาซึ่งเป็นของ คุณอภาพัฒน์หินซุยนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่ปรึกษาของบริษัทนี้ก็คือหม่อมราชวงศ์จิราคมกิติยากร
อืม
ท่านให้ความอนุเคราะห์อย่างมากกับสำนักงานเขตลาดพร้าวนะครับในการที่ทำสื่อต่างๆเพื่อให้ทุกคนเข้าใจและก็ได้เรียนรู้ได้มาเยี่ยมชม
ครับ
นะครับหลังจากนั้นท่านก็ได้เมื่อเกิด ในวันที่ท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานครมาทำพิธีเปิดนะครับท่านก็ได้ ให้นักข่าวของท่านเนี่ยนะครับมาทำข่าวเนี่ยถึง30ชีวิตทีเดียว
ครับ
นะเพื่อมา เก็บภาพต่างๆแล้วก็ไปตัดต่อทำเป็นวิดีโอ
อืม
นะครับแล้วก็หรือทำคลิปต่างๆเนี่ยให้เกิดความสวยงามแล้วก็ตัดต่อนะครับแล้วก็จะกระจายไปตามจุดต่างๆซึ่ง บางครั้งบางคราวก็ส่งไลน์มาให้แล้วเราก็ไลน์ต่อไปจากจุดหนึ่งนะครับจากเขตลาดพร้าวในทั่วๆแล้ว
ครับ
ลาดพร้าวก็ส่งต่อไปยังเขตอื่นๆเขตอื่นๆก็ส่งต่อไปต่างจังหวัด
ครับ
บางครั้งไปถึงต่างประเทศก็มีอย่างที่เคยได้กล่าวเมื่อสักครู่ว่าไปถึงญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแล้วก็มาดูงานนะครับอันนี้ก็เป็นบริษัทหนึ่งที่ให้ความกรุณากับเขตลาดพร้าวเป็นอย่างสูงนอกจากนี้ต้องขอบคุณทางบริษัทสยามประชาคารที่ได้กล่าวเมื่อสักครู่ว่าเป็นที่ดินกรรมสิทธิ์ของคุณเจริญและคุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดีที่ให้ใช้
ครับ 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 ครับ
ที่ดินแห่งนี้จำนวน25ไร่นะครับมาโดยตลอดนะครับ จนกว่าเขาจะ นำไปใช้ประกอบกิจการอย่างอื่นนะครับในช่วงนี้ถ้าไม่ใช้อะไรเนี่ยท่านก็ให้เขตลาดพร้าวใช้ไปก่อน
ครับ ครับรวมถึงก็มีทั้งภาคเอกชนที่เข้ามาร่วมในครั้งนี้ด้วยนะครับเวลาเหลือสั้นๆอยากให้ท่านฝากไปถึงพี่น้องประชาชนในการจัดงานในครั้งนี้ครับรวมถึงโครงการในอนาคตสั้นๆครับ
นะครับ ครับ ครับ ครับก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับไม่ว่าชาวเขตลาดพร้าวหรือว่าเขตบริเวณใกล้เคียงหรือปริมณฑลต่างๆนะหรือต่างจังหวัดที่มาเที่ยวแล้วไม่ต้องไปไกลนะครับใจกลางเมืองเนี่ยก็สามารถมาเยี่ยมชมนะครับในการจัดงานที่ครั้งหนึ่งนะครับที่ใหญ่พอสมควรนะถ้าในใจกลางเมืองก็คือทุ่งทานตะวันแห่งนี้นะครับมาถ่ายรูปกับดอกทานตะวันนะที่สวยงามแล้วก็หลังจากนอกจากนั้นนะครับท่านก็สามารถมาซื้อจับจ่ายซื้อของได้ในโครงการชมชิมช็อปนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปและสินค้าของผู้มีรายได้ผู้มีรายได้น้อยสามารถเอาไป หาซื้อได้นะครับในบริเวณงานแล้วก็พาลูกหลานของท่านมาเล่น ชิงช้าสวรรค์นะครับหรือว่า ชิงช้าสวรรค์นะครับ แล้วก็ สิ่งต่างๆเกิดขึ้นมีการวาดภาพนะครับต่างๆ ก็สามารถพาลูกหลานมาเยี่ยมชมได้และมาเที่ยวได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 21 ถึงวันที่ 25 ซึ่งตอนนี้ ล่วงมาเป็นวันที่ 3 แล้วนะครับ ในเวลา 4 โมงเย็นนะครับ แดดร่มลมตกเนี่ยนะครับ แต่ว่าสินค้านี่ก็มาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มท่านจะมาพาลูกหลานนะครับ มาหาความสุขกับ โครงการนี้นะครับ โครงการทุ่งมนต์รักทุ่งทานตะวันได้ที่ ติดกับถนน เกษตรนวมินทร์เดิมนะครับ หรือว่าประเสริฐมนุกิจปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเมื่อท่านมาแล้วเนี่ยจะเห็นนะครับ ตั้งแต่ถนนแล้วนะครับว่าความสวยงามที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าการตั้งเรียงรายของร้านทั้ง 60 ร้านเนี่ยเรียงรายกันเห็นได้จากถนนใหญ่นะครับ แล้วก็ก่อนจะถึงร้านนั้นก็จะเห็นดอกทานตะวันเนี่ยต้อนรับท่านอยู่นะฮะดักท่านอยู่แล้วนะครับ ก็ขอเชิญชวนมาร่วมกันนะครับ แล้วก็ขอความกรุณาว่า ลูกหลานของท่านนี่ช่วยดูให้นิดหนึ่งนะครับ หรือว่าใครก็ตามนะครับ มาเข้าในทุ่งทานตะวันถ้าสามารถเดินลัดเลาะในทุ่งทานตะวันได้ทุกกระเบียดนิ้วเลยนะครับ แล้วก็อย่าไปเด็ดนะครับ หรือว่าโน้มน้าวมาถ่ายรูปแล้วมันทำให้ ดอกเนี่ยที่สวยงามเนี่ยจะร่วงโรยนะครับ หรือว่าจะหักได้เพื่อความสุขของคนอื่นที่เขาจะมาชมความงาม และก็จะถ่ายรูปเพื่อความสุขของเขาได้นะครับ
ครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของกิจกรรมชมชิมช็อปมนต์รักทุ่งทานตะวันนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ท่านผู้อำนวยการได้ฝากไปใครที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับกิจกรรมยังคงอยู่นะครับ 21-25 เมษายนนะครับในกิจกรรมนี้รวมถึงใครที่จะมาดูนะครับพื้นที่ในการทำเป็นเชิงเกษตรอินทรีย์ต่างๆนานารวมถึงโครงการในอนาคตที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่เขตลาดพร้าวนะครับก็เข้าไปชมกันได้ติดต่อไปที่สำนักงานเขตลาดพร้าวทั้งหมดทั้งมวลนี้จัดทำขึ้นนะครับตามนโยบายของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับในนโยบายมหานครสีเขียวและมหานครแห่งความสุขเพื่อคนกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงนะครับคุณสุทินวิไกรกิจผู้อำนวยการเขตลาดพร้าวขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดในเจาะประเด็นนะครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันใหม่จันทร์ถึงศุกร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาโดยประมาณนะครับทางโทรทัศน์มหานครนะครับ PSI ช่อง 221 นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในช่วงนี้ผมและท่านผู้อำนวยการพร้อมทีมงานลาไปก่อนขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ